เราก็ เป็น control freak เราก็รู้สึกว่าเราต้องควบคุมทุกอย่างได้ คืออย่างที่บอกคือชมเชื่อว่าหนึ่งเรื่องของสารเคมีแน่นอนอย่างเงี้ยก็บวกกับ ความที่เราก็ เป็น control freak เราก็รู้สึกว่าเราต้องควบคุมทุกอย่างได้อย่างเงี้ยก็ไม่ได้คาดคิดว่ามันจะแบบโอ้โหเละเทะขนาดนี้พอวันที่เอาเขากลับมาบ้านแล้วแล้วก็เรา เหมือนต้องรับมือกันเองจริงๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่คิดว่าเด็กมันจะตื่นบ่อยขนาดนี้กลางคืน <laughs> แล้วสองคนเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ได้พร้อมกันนึกออกไหมแล้วไหนจะความกังวลเรื่องที่ว่าจะมีนมให้เขาไม่พอแล้วเราก็โอเวอร์เวลแบบ เหมือนไม่ได้นอนแต่ในแบบในขณะเดียวกันก็อยากจะจัดการอันเนี้ยเองแต่ว่าสุดท้ายมันก็จะดีกับตัวเราเองนะเมื่อเมื่อมันเกิดเป็น เป็นรูทีนหรือว่าเป็นเป็นระบบของเราแล้วอะไรเงี้ย น่าจะไม่ซีเรียสเท่าตอนแรกเพราะว่าหนึ่งคือชมไม่ได้ซีเรียสเรื่องสต็อกน้ำนมมันจะมีข้อถกเถียงกันนอนนานแล้วปลุกมากินหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าเป็นเขาเนี่ยก็คือไม่ไม่ไม่ตื่นก็ไม่ตื่นนอนไปเลย เดี๋ยวถ้าเขาตื่นมาเดี๋ยวเขาหิวเดี๋ยวเขาก็เขาก็ต้องทานเองแล้วก็นอนพยายามแบบนอนไปพร้อมๆกันเรารู้แล้วว่าแบบเฮ้ยมันไม่มันไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ปัจจัยที่น้ำนมจะมาเร็วหรือมาช้าเนี่ยมีหลายปัจจัยมากๆนะครับ อันแรกนะที่หมออยากบอกคือเรื่องของวิธีการคลอดนะครับ ในคุณแม่ที่คลอดเองเนี่ยนะครับนมมาเร็วกว่าแน่นอน อันที่สองคือความเครียด บางคนเครียดมาก น้ำนมก็ไม่มา ต่อมาคือหลักการละกันเขาเรียกว่าดูดเร็ว ดูดบ่อย ดูดถูกวิธีนะครับ ถ้าทำได้สามอย่างนี้ น้ำนมมักจะมาดี บางคนเนี่ยถ้าน้ำนมจะมาเขาก็มานะครับ บางคนถ้าเขาจะไม่มา ก็อาจจะต้องใช้วิธีนะครับในการกระตุ้นน้ำนม ประคบเต้านม กินยากระตุ้นน้ำนมบ้าง หรือบางคนอาจจะต้องการนมเสริมเป็นต้นนะครับ
ช่วง สองสาม วันแรกหลังคลอดอะไรเงี้ยค่ะก็ ยังไม่ได้มาเต็มที่แต่หลังจากนั้นก็คือมาคุณหมอที่โรงพยาบาลเขาก็จะถามก่อนเลยว่าคุณแม่จะตัดสินใจยังไงถ้าในช่วง สองสาม วันแรกเนี่ยคุณแม่ยังมีนมให้ให้น้องไม่พอ จะตัดสินใจให้ฟอร์มูล่าไหมอะไรเงี้ยเขาบอกว่าในทางทฤษฎีอ่ะเหมือนจริงๆอ่ะเขายังแบบ ไม่ทานต่อได้แต่ชมก็ไม่รู้ว่าจะทรมานลูกไปทำไมก็ให้ไปเลยให้ให้ให้ฟอร์มูล่าก็คือให้ให้เขาทานไปก่อนแล้วหลังจากนั้นแค่ สองสาม วันมันมันก็มาแล้วมันก็ค่อยๆเข้าระบบไปเองแล้วก็เราก็เลี้ยงเขาด้วยน้ำนมของเราได้จนถึงประมาณหนึ่งก็เริ่มสลับเริ่มสลับให้ทั้งน้ำนมแล้วก็ทั้งฟอร์มูล่า
อาหารเพิ่มน้ำนมเนี่ยมีเยอะมากเลยนะโดยเฉพาะอาหารไทยนะสมุนไพรไทยนะครับตัวที่แนะนำเลยนะครับก็คือขิงหรือว่าบางท่านอาจจะได้เคยได้ยินเรื่องของหัวปลีมะละกอใบหูเสือพวกนี้ก็ช่วยเพิ่มน้ำนมได้ หลักๆก็คือยา นะครับยาบางชนิดเนี่ยไม่ควรกินตอนที่ให้นมเพราะว่ายาเนี่ยจะหลั่งมาทางน้ำนมได้ส่วนสารอื่นๆนะครับหรือว่าอาหารอื่นๆจะชานมไข่มุกคาเฟอีนข้อมูลไม่ได้เยอะขนาดนั้นถ้าคุณแม่จะทานอะไรนะครับโดยเฉพาะเรื่องของยาให้ปรึกษาคุณหมอหรือเภสัชกรก่อนว่ายาตัวนี้เนี่ยหลั่งทางน้ำนมหรือเปล่าจะส่งผลกับลูกหรือเปล่าครับ สิ่งที่เราต้องมองหาคือสารอาหารที่เหมือนในนมแม่รวมไปถึงสารอาหารที่มีผลกับพัฒนาการของน้องนะครับเช่นแคลเซียมโคลีน ดี เอช เอ โฟเลตนะครับหรือวิตามินตัวอื่นที่ทางองค์การอนามัยโลกแนะนำแต่อย่างไรก็ดีนะหมออยากย้ำนะครับนมแม่ดีที่สุดนะครับแต่ถ้าไม่ได้จริงๆนะครับเราก็ต้องมีตัวช่วยเสริมครับ ถ้าคุณแม่สามารถเก็บในฟรีซได้นะครับเป็นน้ำนมแข็งเนี่ยนะครับแล้วเวลาจะเอามาให้ลูกเนี่ยนะครับก็วางอยู่ในอุณหภูมิห้องเนี่ยนะครับสามารถเก็บได้เป็นเดือนนะครับแล้วก็ไม่ควรแช่น้ำอุ่นเพราะแช่น้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้โปรตีนในน้ำนมเนี่ยเสียไป
ก็สำหรับคุณแม่ๆนะคะที่อยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะเกี่ยวกับโภชนาการนะคะให้กับคุณลูกหรือว่าลูกที่อยู่ในท้องนะคะก็สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะกับชมนะคะแล้วก็คุณแม่ๆคนอื่นนะคะที่ Club Enfa นะคะหรือว่าถ้ายังมีคำถามอะไรนะคะที่อยากจะสอบถามเนี่ยก็สามารถถามมาได้นะคะเรามีคุณพยาบาลเนี่ยคอยที่จะตอบคำถามให้อย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะนะคะแล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะเริ่มต้นดีเริ่มที่พันวันแรกกับ Enfa ค่ะ
คำว่าโคลิกนะครับในทางการแพทย์เนี่ยนะครับมีลักษณะการร้องที่ค่อนข้างเฉพาะตัว ลักษณะของเขาเนี่ยก็จะเป็นการร้องที่ร้องร้องไห้แบบรุนแรงนะครับจนพ่อแม่บางคนอาจจะรู้สึกว่าลูกผิดปกติอะไรหรือเปล่าเขาจะร้องรุนแรงแล้วก็ร้องนานนะครับแล้วก็ร้องบ่อยนะครับส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในช่วงตอนเย็นๆนะครับไม่มีสาเหตุคุณพ่อคุณแม่อาจจะลองดูว่าเออเขาหิวนมหรือเปล่าก็ไม่ใช่นะครับเขามีมดกัดอะไรไหมก็ไม่ใช่นะครับเขาดูร่างกายดูอะไรทุกอย่างก็ดูปกติหมดนะครับแต่ก็ร้องไห้แรงไม่หยุดสักทีนะครับแล้วก็มักจะมาเป็นช่วงเย็น ช่วงเวลาเดียวกันตลอดเวลาแทบจะทุกวันในทางการแพทย์เนี่ยเราจะดูว่าโคลิกเนี่ยนะครับเราก็จะดูว่าเขาอะร้องวันหนึ่งมากกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็ร้อง บ่อยๆนะครับมากกว่าอาทิตย์ละ สามถึงสี่ วัน หลายๆอาทิตย์ติดๆกันนะครับอันนี้ก็ถือเป็นโคลิกนะครับแล้วเราก็พบว่าเด็กที่เป็นโคลิกส่วนใหญ่นะครับจะเริ่มเป็นประมาณ สองถึงสาม week หลังคลอดแล้วก็จะ peak มากเลยนะครับที่ประมาณหก week แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็มักจะหายไปเองนะครับอาการเนี่ยจะหายไปเองช่วงประมาณ สามถึงสี่ เดือนหลังคลอดนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใจมากจนเกินไปนะครับ ผมแนะนำอย่างนี้นะครับสำหรับคุณแม่ที่เจอน้องที่ร้องตลอดเลยนะครับร้องเยอะนะครับผมว่าอันที่หนึ่งเราต้องหาสาเหตุดูก่อนนะฮะว่าน้องเขาร้องเพราะอะไรถัดมาก็ลองดูว่าเขาหิวหรือเปล่าหรือว่าอากาศมันหนาวไปไหมมันร้อนไปไหมนะครับหรือการห่อตัวนี่ก็สำคัญนะครับเพราะน้องเนี่ยแรกเกิดเนี่ยก็ต้องการการห่อตัวที่แน่นที่ดีพอสมควรเขาจะรู้สึกสีเขียวรู้สึกเหมือนอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ถ้าเราหาสาเหตุพวกนี้แล้วนะครับก็ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับก็อยากให้คุณแม่สบายใจก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็พบว่าประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเด็กทารกก็จะมีอาการไม่สบายท้องนะครับร้องกวนนะครับก็จะมีอาการสี่อาการหลักๆนะครับที่พบได้บ่อยก็คือท้องอืดท้องผูกร้องกวนแหวะนมนะครับนี่เป็นเรื่อง common เลยนะครับที่จะเจอนะคุณแม่สบายใจได้เด็กที่คลอดมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็จะยัง immature นะครับในในเรื่องของระบบลำไส้เรื่องของระบบการย่อยนะครับยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่นะครับทำให้เขาไม่สามารถย่อยโปรตีนได้อย่างเต็มที่ไม่สามารถย่อยน้ำตาลแลคโตสซึ่งอยู่ในนมได้อย่างเต็มที่นะครับย่อยไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะเหลือถูกไหมครับก็จะเหลือเศษนะครับของโปรตีนที่ยังไม่ได้ย่อยนะครับเหลือเศษของแลคโตสที่ไม่ได้ย่อยผ่านจากลำไส้เล็กนะครับเข้าไปที่ลำไส้ใหญ่ก็ไปเจอกับแบคทีเรียที่อยู่ในลำไส้ใหญ่นะครับเกิดการหมักหมมเกิดการ fermentation นะครับแล้วก็เกิดแก๊สขึ้นมาในลำไส้นะครับมันทำให้เขามีแก๊สอยู่ในท้องแล้วก็เกิดอาการท้องอืดแล้วมันก็ไม่สบายท้องแน่นท้องเขาก็จะมีการร้องกวนขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยคำแนะนำก็คือว่านะครับคุณแม่นะครับหลังจากให้นมเสร็จนะครับก็มีความจำเป็นมากนะครับสำคัญมากคือจะต้องเอาลูกนะครับกระตุ้นให้เกิดการเรอนะครับจัดท่าให้ดีนะครับให้ลูกนั่งนิดนึงนะครับแล้วก็กระตุ้นให้เกิดการเรอนะครับก็จะลดอาการเหล่านี้ลงได้นะครับถัดมาก็คืออีกทางแก้หนึ่งนะครับก็ลองอาจจะต้องลองเปลี่ยนนมดูปัจจุบันนะครับก็มีนมดีไซน์ออกมานะครับสำหรับเด็กที่ร้องกวนโดยเฉพาะนะครับนมเหล่านี้นะครับก็มักจะเป็นโปรตีนเนี่ยเป็นโปรตีนที่ย่อยง่ายนะครับเพราะเป็นโปรตีนที่เรียกว่า พี เอช พี หรือย่อมาจาก partially hydrolyzed protein นะครับเป็นโปรตีนที่ผ่านการย่อยมาแล้วบางส่วนเพราะจะย่อยได้ดีขึ้นนะครับจนจนจนเขาย่อยได้หมดนมกลุ่มนี้นะครับก็ยังมีการลดน้ำตาลแลคโตสลงนิดนึงนะครับเพื่อให้เขาเนี่ยไม่เหลือน้ำตาลแลคโตส ที่จากการย่อยไม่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 เต็มที่นะครับก็ทำให้เขาเนี่ยลดอาการร้องกวนได้นะครับก็จะมีนมกลุ่มนี้นะครับให้เป็น option สำหรับคุณแม่ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันก็มีข้อมูลนะครับสำหรับนมกลุ่ม พี เอช พี เนี่ยนะครับก็พบว่าจะทำให้อุจจาระนิ่มคงตัวนะครับแล้วก็ลดอาการปวดท้องร้องกวนได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ หมออยากให้คุณแม่ลองสังเกตดูนะครับว่าน้องร้องไห้ช่วงไหนถ้าน้องเขาร้องไห้หลังจากให้นมไปแล้วนะครับใหม่ๆนะครับอาจจะเป็นไปได้นะครับที่น้องเขาอาหารไม่ย่อยนะครับคุณแม่อาจจะต้องลองพิจารณาเรื่องของอาหาร